เจียวไข่ครับ บรรยากาศหลัวหลัวท้องฟ้ากำลังจะรั่ว ฝนกำลังจะตก เจียว หมุนครับหมุนไข่ ถ้าร้อนยัง จะดีดไข่เกรงใจ ดีดไข่จุ่มจุ๊บไม่ก็ดีดน้ำ จะรู้ว่าร้อนไม่ร้อน จะมือลงไปจุ่มเกรงใจ เทไข่ เดี๋ยวเตาพังต้องแทงต้องแทงต้องแทง น้ำตรงนี้ยังมี อีกวิธีหนึ่งก็เจาะ ให้ซึมไปข้างล่าง โอ้ได้ที่สวยพริก ปัก น่ากินเชียว น่ารักเชียว น่ารักแบบไหนงง กลมก็ไม่กลม พอง พองตุ๊บตุ๊บ พองตุ๊บตุ๊บ เห็นว่าพองตุ๊บตุ๊บ ตักขึ้น ได้ที่ อย่านาน แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไข่เจียวครับไข่เจียวเสร็จแล้ว จบ วันนี้ผัดผักเช่นเคย ลงกระเทียม วันนี้ผักจะออกแบบ เป็นผักสด อมเหลือง ผักขาดตลาด กระทะร้อน กระเทียมได้ที่เทน้ำมันลงไปไม่ใช่เทผัก